คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 วันนี้จะเป็นการแจกแบบบอก keyword นะ เพราะว่า เมื่อวานนี้มีคอมเมนต์ของสมาชิกคนหนึ่งบอกว่าอยากให้แจกแบบบอก keyword ก็ขอมาเดี๋ยวจัดให้ วันนี้จะแจกแบบ keyword นะ แต่ก่อนที่จะบอกถึงการแจก ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องไพพายอีกรอบนึง เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของน้องไพพายเขาก็มาร่วมกิจกรรมแจก wallet ในเมื่อวานด้วย เพราะว่าน้องเขาก็สร้างซองมาให้ แล้วก็เอามาแจกในช่อง ก็ขอบคุณอีกรอบนึงนะคะสำหรับน้องไพพาย แล้วก็ขออวยพรวันเกิดอีกรอบนึงนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะ การรับใครที่รับไม่เป็นใครที่รับไม่เป็นนะคะ ก็ดูตรงคำอธิบายใต้คลิปนิดนึงนะ มีบอกวิธีการรับอยู่ ส่วนใครที่เมื่อวานเนี้ยได้ทั้งของนุชเอง แล้วก็ได้ทั้งของน้องไพพายด้วย ก็ดีใจด้วย ส่วนใครที่ ไม่เคยได้เลย ก็เอาใจช่วยนะคะ เอาใจช่วยจริงๆ การแจกคุณอาจจะไม่ได้ในวันนี้ มันก็ไม่ได้หมายความว่า คุณจะไม่ได้ตลอดไป ถูกปะ ก็ ร่วมสนุกกันนะ ร่วมสนุกกันได้ก็ดี ไม่ได้ก็ดี ก็ยังมีวิธีการหาเงินออนไลน์ที่เราสามารถทำได้นอกเหนือจากการรับ wallet ก็มีอีกเยอะ ยังไงก็ดูหน้าโปรไฟล์ช่องนิดนึงละกันนะคะ ส่วนวันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้จะเป็นการแจกแบบบอก keyword เวลาที่จะสามารถใส่ keyword ได้ก็คือ 22:08 น.ใครดูจบแล้วไปรอที่ไลน์ได้เลย พอถึงเวลาเราก็ใส่ keyword เข้าไป ส่วน keyword ที่จะแจกในวันนี้ก็คือคำว่า แบบสำรวจ อันนี้คือ keyword นะ ใครที่ดูจบแล้วก็ไปที่ไลน์แล้วก็พอถึงเวลาก็ใส่คำ keyword เข้าไปแล้วก็ได้รับ wallet ฟรีนะ ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ